ที่ผ่านมามีการถกกันอย่างหนักจากปัญหานโยบายการยุบควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ทั้งในโลกไซเบอร์และแวดวงการศึกษา มิว่าการยุบจะเกิดผลในทางบวกหรือลบ ชีวิตที่เราควรคำนึงถึงมากที่สุด ไม่ใช่ผู้อำนวยการโรงเรียน ไม่ใช่ครู ไม่ใช่ผู้ปกครอง แต่เป็นเด็กๆ พวกเขาคือ อนาคตของชาติ
โรงเรียนบ้านปากบุงของครูพี่
ที่นี่ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องเบียดกันขึ้นรถตู้หรือรถเมล์มีความอบอุ่นคุ้นเคยอย่างที่โรงเรียนในเมืองไม่มี คล้ายกับเป็นบ้านหลังหนึ่ง
หยังนี่สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
อืม ได้
ที่เป็นไงแม่ความทรงจำกับโรงเรียนนี่แม่จำได้ปะ
โอ้ยจำบ่ได้แล้วเนาะ
มันเย็นบ่ล่ะ
พอเนาะ
สมัยนี้ก็มีคืออันพวกจบด็อกเตอร์พวกเป็นครูเป็นหยังเขาเจ้าก็จบ เรียนโรงเรียน บ้านนอกนี่ล่ะ โรงเรียนวัด ไปเรียนอยู่ตารางไอ้หยังวะเขาเจ้าตารางศาลาวัด
แต่ก่อนนี่มันก็บ้านวัดโรงเรียน
ครับ
มันต้องประสานกัน เพราะว่าบ้านผมนี่บ่มีวัด ผมก็อยากให้โรงเรียนอยู่นี่
ครับ
คือเพื่อว่ากระตุ้น ให้ชาวบ้านนี่ว่าโรงเรียนก็มี ลูกหลานก็อยู่นี่
ครับ
เพียงว่า ลูกหลานก็สิบ่ได้เดินทางไปไกล
ครับ
นี่มุมมองของผมมันเอาไว้
ห้องเรียนไม่ใช่ที่สำหรับกักขังการเรียนรู้ของเด็กๆ โลกทัศน์ของการศึกษาจำเป็นต้องมีมากกว่าการท่องจำ เด็กๆที่เรียนในโรงเรียนชนบทใกล้บ้านอย่างโรงเรียนบ้านปากบุ่ง สามารถเรียนรู้ได้อย่างอิสระ ไม่ขาดสายสัมพันธ์กับครอบครัวและชุมชน แต่ด้านวิชาการสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กทุกคนก็ควรจะอ่านออก เขียนหนังสือคล่อง มีทักษะในการคิดคำนวณตามวัยที่ควรจะเป็น ไม่เช่นนั้นเด็กๆโรงเรียนเล็กในฝันที่ดูคล้ายจะเป็นอุดมคติ ก็จะกลายเป็นถูกปล่อยปละละเลย จนไม่มีมาตรฐานการศึกษาแทน
ที่หนึ่งที่เด็กน้อย มีน้อย ก็เพราะว่า